สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูความเจริญในยุคอดีตนะครับ ว่าเนี่ยนะครับ ผมอยู่ที่เทศบาลศรีราชานะครับ ดูนะครับ อันนี้สำนักงานเทศบาลศรีราชา ก็อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชานี่ครับ อันนี้จะเป็นท่านเจ้าเมืองสุรศักดิ์ที่เป็นคนเจ้าเมืองศรีราชา นี้ผมจะพามาดูหัวจักรไอน้ำนะครับ อันนี้มีสองอันนะ อันนี้ผมพามาดูอันแรกอยู่ที่เทศบาลศรีราชานะครับ ก็นี่นะครับ หัวจักรไอน้ำผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าสอง ปีนี้ก็ สองพันยี่สิบสาม ก็ เจ็ดสิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ อ่านว่าอะไร เฮนสโก น่าจะมาจากประเทศเยอรมันนะครับ เพราะโอ้โหถ้าเหล็กเยอรมันเนี่ยจะดีมากเลยนะครับ ดูความแข็งแรงบึกบึน อันนี้เป็นเครื่องจักรที่ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องจักรไอน้ำก็คือใช้ฟืนเนี่ยครับ ร่องรอย ร่องรอยเตาถ่านยังอยู่เลยครับเนี่ย เตาถ่าน เตาเผาฟืนเนี่ยแหละครับ ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดไอน้ำต้มขึ้นมา นี่รูระบาย อันนี้จะเป็นหม้อบอยเลอร์ มันเก็บไอน้ำเอามาเอามาปั่นล้อนี่แหละครับ ก็ความเจริญรุ่งเรืองของศรีราชาตั้งแต่อดีตเนี่ย สามารถมีรถจักรไอน้ำแบบนี้ได้สองหัวรถจักรเนี่ย ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ สมัยก่อนนี่โอ้โหน่าจะน่าจะแพงมากแล้วขนส่งกันมาทางเรือเนี่ย ใช้อะไรยกอะครับ เครนก็ไม่มีน่าจะหนักมาก ก็เมื่อก่อนศรีราชาเนี่ยก็อดีตก็เคยเป็นโรงเลื่อยนะครับ มีโรงเลื่อยศรีราชามหานครอยู่ ก็ต้องใช้หัวรถจักรพวกนี้นะครับ ขนท่อนซุงมาที่โรงเลื่อยศรีราชา พอแปรรูปเสร็จแล้วก็ส่งเข้ากรุงเทพ ก็จะมีขบวนไปที่เกาะลอยนะครับ อันนี้ก็กลายเป็นไม่ได้ใช้งานแล้ว ก็เอามาตั้งโชว์ไว้ที่เทศบาลศรีราชานี่นะครับ ให้ศึกษาได้ชมว่าหัวจักรไอ้น้ำเนี่ยมันเป็นยังไง นี่ก็ช่องเปิดมันเนี่ยครับ เปิดเอาถ่าน เอาพวกถ่านที่เผาไหม้ฟืนเนี่ยออก ก็มันก็ยังมีอยู่นะครับ ตอนนี้ที่ใช้งานอยู่น่าจะเป็นเมืองนอกนะครับ ที่เขายังอนุรักษ์อยู่ใช้งานได้จริง มีผู้โดยสารจริง ขั้นตอนการทำงานก็ใส่ฟืนลงเข้าไปในนี้ ในในตัวนี้เปิดขึ้นมาเนี่ยครับ แล้วก็จุดไฟให้ความร้อน มันก็ไปต้มน้ำที่อยู่ในบอยเลอร์ตัวนี้ ถ้าน้ำมันเดือดมันมีไอน้ำแรงดันมหาศาลเนี่ย มันก็เอามาปั่นล้อ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกที่หนึ่งที่เขาเก็บไว้อยู่ตรงเกาะลอย ศรีราชา ตรงนั้นก็คือสถานที่ท่องเที่ยวอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้พามาดู โอ้โหถ้าเอาเหล็กไปตีมีด <laughs> น่าจะเจ๋วเลยครับ จากเยอรมนี ใครมีความรู้ก็ช่วย search หน่อยนะครับ Henschel น่าจะเป็นแบรนด์ของเขาละครับเนี่ย อ่าหนึ่งเก้า ห้าสองนะครับ น่าจะ คันที่ผลิตหรือไงไม่รู้ครับตรงเนี้ย ต้องไปดูอีกทีนะครับ ก็หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ หัวรถจักร เมื่อเจ็ดสิบเอ็ดปีที่แล้ว ความเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่ยุคอดีต จนมาถึงปัจจุบันศรีราชาก็เจริญรุ่งเรืองอยู่ดีอะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นเหมือนเป็นเมืองญี่ปุ่นนะเขาเรียกว่า Little Osaka นะครับ ชาวเมืองญี่ปุ่นก็จะมาอาศัยอยู่มีโรงแรม ขึ้นอยู่มากมายนะครับ อันนี้สำนักงานเทศบาล อันนี้ก็ผู้ก่อตั้งเมืองศรีราชาเจ้าเมืองศรีราชานะครับ อ่า ท่าน พระยา สุรศักดิ์มนตรีนะครับ โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไป ดูอีก อีกที่หนึ่งนะครับ จะเป็นตอนต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ